สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ตอนเช้าเช้า พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วก็ครูเอฟ ครูพันธ์ก็มาถ่ายต้นตะแบกให้กับ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ อยู่ริมรั้วโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นค่ะ สวยงามมากเลยค่ะนี่ค่ะพระอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้นมาทางทางทิศตะวันออกค่ะพี่น้องนี่ค่ะ แสงพระอาทิตย์นะเห็นบอกนะคะ งามงามค่ะ แล้วก็นกกระฮ้องจิบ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 อยู่นี่ค่ะ ครูคำพันธ์จะมาถ่ายให้ เอฟ ซี ดูทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าดูความเปลี่ยนแปลงของดอกตะแบก แล้วก็ดูความสวยงาม เป็นบรรยากาศยามเช้าที่เราหาดูได้ยากนะคะ ตรงเนี้ย นี่ค่ะพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ส่องแสงขึ้นมาตรงเนี้ยค่ะ นี่ค่ะ แสงพระอาทิตย์สาดส่องมาตรงตรงกิ่งต้นดอกตะแบกเนี่ยค่ะ สวยงามเลยค่ะ นี่ค่ะระยิบระยับส่งแสงระยิบระยับ นกก็ร้องจิบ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 อยู่บนต้นดอกตะแบก เป็นบรรยากาศที่หาดูได้ยากนะคะเนี่ย สวยงามมากเลยค่ะ ดูดูค่ะ สวยสวยค่ะพี่ เอฟ ซี ทุกท่าน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นความมุ่งมั่นตั้งใจของครูพันธ์ที่จะถ่ายทอด อ่าให้กับ เอฟ ซี ได้ดูเป็นการผ่อนคลาย พักผ่อนหย่อนใจในช่วงเช้าเช้า ช่วงเช้าเช้าค่ะ ตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงนกร้องจิบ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  แล้วก็ดูดอกตะแบก ดูดอกไม้ พลิ้วไหวโอนเอ็นไปตามแรงลม สวยงามยิ่งนักค่ะ เป็นบรรยากาศที่น่าดูน่าชม เบิ้งไปน้ำจิบกาแฟไปน้ำได้ค่ะพี่น้องงามงามเนี่ย จิบกาแฟไปด้วยเลยค่ะนี่นี่ สวย สวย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  สวยมากเลยค่ะ จิบกาแฟไปด้วย สวยงามมากเลยค่ะ เอามาถ่ายใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ ดอกโดยเฉพาะดอกเนี่ยงามงามเลย สวยมากเลยค่ะ พลิ้วไหวโอนเอ็นไปตามแรงลม ดูดอกนี้ ดูดอกนี้ นี่ค่ะ ก็จะสวยงาม สวยงามค่ะ สวยงาม อ่า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ ตุลากัน ดอกตะแบกนี้จะร่วงโรยช้าหน่อยนะคะ เนี่ย ร่วงโรยช้าหน่อย เหมือนดอกคูณนั่นแหละ ดอกราชพฤกษ์ก็ร่วงช้าเหมือนกัน นี่แหละ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ โอ้ย แสงพระอาทิตย์พี่น้องเบิ้งนี่ แสงพระอาทิตย์สาดส่องขึ้นมาเนี่ย ยามเช้าๆ สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ